พิจิตรหรือเมืองงามซึ่งแปลความหมายของชื่อจังหวัด ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับนครสวรรค์ มีแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมไหลผ่าน มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ในสมัยสุโขทัย และมีความโดดเด่นเป็นที่รู้จักในหลายๆเรื่องตามคำขวัญประจำเมืองที่ว่า ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรและรสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวัน
สิ่งที่ทำชื่อเสียงและเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดพิจิตรจนต้องกล่าวถึงไว้ในคำขวัญประจำจังหวัดคือพระเครื่องหลวงพ่อเงินหรือหลวงพ่อพุทธโชติแห่งวัดบางคลาน พระเกจิอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดพิจิตรและคนไทยทั่วทั้งประเทศครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านเป็นพระเถราจารย์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือเมื่อประมาณสองร้อยปีมาแล้ว การสืบสาวราวเรื่องประวัติต่างๆของท่านส่วนใหญ่ จึงเป็นการบอกเล่าต่อๆกันมาจะหาข้อมูลที่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็หาดูได้ยาก จนเรียกว่าแทบจะหาไม่ได้เลยมากกว่า อีกทั้งข้อมูลที่ได้มาบางอย่างก็ยังคลุมเครือไม่แน่ชัด และไม่อาจหาหลักฐานมายืนยันได้ ด้วยเหตุนี้ในการศึกษาประวัติของท่านผู้ที่ศึกษาจึงต้องตระหนักให้ถ้วนถี่และมีวิจารณญาณในการพินิจพิเคราะห์เหตุและผลของข้อมูลต่างๆที่ได้รับมาอย่างมีสติ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านมีชื่อเดิมว่า เงิน เกิดที่บ้านบางคลานตำบลบางคลานอำเภอ Pho Thale จังหวัดพิจิตรในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หากจะกล่าวถึงวันเวลาที่แน่ชัดในการกำเนิดของท่าน เคยมีผู้บรรยายไว้ว่า ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบหกกันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ซึ่งตรงกับวันศุกร์เดือนสิบปีฉลู แต่เมื่อสืบค้นดูจากปฏิทินร้อยปีแล้วพบว่า วันที่สิบหกกันยา สองพันสามร้อยห้าสิบสาม นั้นไม่ได้ตรงกับวันศุกร์และไม่ใช่ปีนักษัตริย์ฉลูดังที่ว่าไว้ แต่ไปตรงกับวันอาทิตย์เดือนสิบปีมะเมียแทน ซึ่งหากยึดตามคำกล่าวที่ว่าท่านเกิดในเดือนสิบปีฉลูก็มีความเป็นไปได้สองทางว่า ท่านอาจเกิดในวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสี่สิบแปด หรือในวันอังคารที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ฉลูเช่นเดียวกันทั้งสองปี แต่หากยึดคำกล่าวที่ว่า ท่านเกิดในวันศุกร์เดือนสิบซึ่งเป็นเดือนที่นับตามแบบปฏิทินไทย หลวงพ่อเงินก็น่าจะเกิดในวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะไปตรงกับปีนักษัตริย์มะโรง จึงเป็นการยากที่จะเจาะจงลงไปแน่ชัดว่าท่านเกิดในวันใดและปีใดกันแน่ คงสรุปได้แค่ว่า ท่านเกิดในวันที่ สิบหก กันยายน ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันสามร้อยหกสิบ ตามข้อมูลที่ได้กล่าวไปแล้ว
แม้ว่าข้อมูลวันในปีเกิดของท่านจะไม่แน่ชัดแต่ว่าประวัติครอบครัวของท่านที่ได้รับการบอกเล่าต่อกันมาในลักษณะเดียวกันตรงนี้ครับจึงทำให้น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง
จากคำบอกเล่าของแหล่งข้อมูลหลายคนเล่าว่า บิดาของหลวงพ่อเงินนั้นมีชื่อว่าอู เป็นชาวบ้านบางคลาน ส่วนมารดาท่านมีชื่อว่าฟักเป็นคนบ้านแสนต่อจังหวัดกำแพงเพชร ท่านเป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดหกคนซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ชายสี่คน และผู้หญิงสองคนเรียงตามลำดับอายุดังนี้ คนแรกคือนายพรหม คนที่สองนางทัพ คนที่สามนายทอง ซึ่งเมื่อเติบใหญ่ขึ้นได้เป็นนายกองสวยรัฐชูปการและเป็นหมอใหญ่ที่ชำนาญวิชาแพทย์แผนโบราณ และด้วยเหตุที่ท่านโด่งดังในทางแพทย์ และเป็นนายกองเก็บสวยน้ำผึ้ง เมื่อท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท่านขุนชาวบ้านจึงพากันเรียกท่านอีกชื่อหนึ่งว่าขุนภุมรา คนที่สี่คือตัวท่านหลวงพ่อเงินพุทธโชติ คนที่ห้าชื่อว่านายลำ และคนสุดท้ายมีชื่อว่านางรอด สำหรับประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับตำบลบางคลานซึ่งเป็นแผ่นดินมาตุภูมิของหลวงพ่อเงินนั้น เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีชาวบ้านอยู่อาศัย ทำเรือกสวนไร่นาหาเลี้ยงชีพ และบางครั้งทำกิจการค้าขายเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ต่อมาในช่วงเวลาเดียวกับที่หลวงพ่อเงินได้สร้างวัดบางคลานขึ้น พื้นที่แถบนั้นก็พัฒนาจนกลายเป็นท่าเรือที่ใช้ขนส่งพืชผลทางการเกษตร จึงเกิดเป็นชุมชนริมน้ำขนาดใหญ่คึกคักไปด้วยชาวเรือที่มาค้าขายและกลายเป็นแหล่งรวมพวกเรือที่มาจากทั่วสารทิศ ซึ่งแน่นอนว่าพวกพ่อค้าที่มากับเรือเหล่านั้นก็มักจะขึ้นมากราบนมัสการและขอของดีจากหลวงพ่อเงินติดตัวไว้ป้องกันภัยในระหว่างเดินทางค้าขาย และอีกที่หนึ่งที่พวกชาวเรือต้องแวะไปกราบไหว้และชาวบ้านย่านนั้นก็ให้ความนับถือด้วยเช่นเดียวกันก็คือศาลเจ้าบางคลานที่อยู่คู่ชุมชนบางคลานมาจนถึงบัดนี้
ย้อนกลับไปถึงเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กของหลวงพ่อเงินนะครับท่านได้ใช้เวลาวิ่งเล่นสนุกสนานร่วมกับพี่น้องทั้งห้าแต่ว่าใช้เวลาอยู่ได้เพียงแค่สามปีเท่านั้นครับมีเหตุให้ท่านต้องห่างไกลจากพี่น้องและอ้อมอกของบุพการีไปอยู่ยังพื้นที่ที่ห่างไกลจากบ้านเกิดของท่านครับ
นั่นก็เพราะนายช่วงซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงได้พาท่านมาอุ้มชูเลี้ยงดูที่กรุงเทพ และได้นำไปฝากให้พระท่านอบรมบ่มวิชาอีกทั้งสอนสั่งกริยามารยาท โดยลุงช่วงได้ฝากฝังท่านไว้กับวัดชนะสงครามหรือที่รู้จักกันในนามเดิมว่าวัดตองปุก เนื่องจากในสมัยโบราณระบบการศึกษายังไม่ได้มีแบบแผนเป็นระบบโรงเรียนเช่นในปัจจุบัน หากต้องการให้บุตรหลานมีความรู้ก็ต้องส่งไปอยู่ในความดูแลของพระสงฆ์หรือผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะทางด้านต่างๆเพื่อรับการถ่ายทอดวิชาหรือเพื่อซึมซับรับภูมิความรู้เหล่านั้นด้วยการหมั่นสังเกตจดจำจากอาจารย์และผู้ที่มีความชำนาญด้วยตนเอง หลวงพ่อเงินซึ่งได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดศาสนามาตั้งแต่เล็ก จึงเป็นเด็กที่มีความประพฤติอยู่ในกรอบแห่งธรรมะ และคุ้นเคยกับวัดปฏิบัติต่างๆของพระสงฆ์เป็นอย่างดี กระทั่งท่านมีอายุได้สิบสองปีจึงได้เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตองปุกแห่งนั้น แล้วจึงหมั่นศึกษาและเพิ่มพูนวิชาความรู้ที่มีอยู่ให้มากยิ่งขึ้น โดยท่านได้ใช้ชีวิตยึดมั่นในศีลสิบเป็นระยะเวลา หกถึงแปด ปีจึงได้ลาสึกออกมาเป็นฆราวาสดังเดิม
หลังจากสึกออกมาจากกลายเป็นสามเณรแล้วนะครับหลวงพ่อเงินในวัย ยี่สิบ ปีได้ใช้ชีวิตเหมือนคนหนุ่มทั่วไปครับและท่านได้เดินทางกลับมายังจังหวัดพิจิตรบ้านเกิดของท่านและเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับทำให้ท่านได้พบกับหญิงสาวที่สอนให้ท่านได้รู้จักความรักในแบบหนุ่มสาวครับ
เมื่อสึกจากเณรแล้วกลับมาใช้ชีวิตนอกเขตพัทธสีมาที่บ้านเกิด หลวงพ่อเงินในวัยหนุ่มฉกรรจ์ก็ได้ไปชอบพอกับสาวชาวบ้านที่มีชื่อเรียกขานเหมือนกันว่าเงิน ทั้งสองคบหาดูใจ จนถึงขั้นที่หลวงพ่อเงินท่านคิดจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเธอคนนี้ ท่านจึงนำเรื่องไปปรึกษากับพี่ชายและพี่สะใภ้ ซึ่งเป็นผู้ให้ที่พักอาศัยกับท่าน ด้านพี่ชายท่านนั้นไม่ออกความคิดเห็นแต่อย่างไร คงปล่อยให้น้องคิดและตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ทางพี่สะใภ้กลับให้คำแนะนำที่ทำให้ท่านต้องคิดหนัก โดยพี่สะใภ้ได้ให้คำแนะนำว่า
ชาติเนี้ย น้องจงอย่าคิดมีคู่เลย อยู่ตัวคนเดียวยังจะดีเสียกว่า หรือว่า ถ้าบวชได้ตลอดชีวิต ก็จะดี
หลังจากได้ฟังคำแนะนำทีเล่นทีจริงของพี่สะใภ้ หลวงพ่อเงินท่านได้กลับไปคิดไตร่ตรองอย่างหนักระหว่างความรักกับความสงบ ตัวท่านเองก็เคยคลุกคลีใกล้ชิดศาสนาและยังเคยบรรพชาเป็นสามเณร จึงเห็นถึงสัจธรรมต่างๆในชีวิตมาแล้วมากมาย เมื่อนำไปประกอบกับสิ่งที่พี่สะใภ้แนะนำทำให้ท่านต้องคิดพิจารณาถึงแก่นสารและสาระสำคัญของชีวิตว่าหมายถึง การได้มีความสุขจากรูป รส กลิ่น เสียงและสัมผัสจากคนรัก ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปหลังแต่งงานหรือได้เข้าถึงความสุขสงบอันเป็นนิรันดร์ในทางธรรมกันแน่ วิสาสะละลาบละล้วงขอสัมผัสหน้าอกของพี่สะใภ้ แต่หลังจากได้ตั้งสติไตร่ตรองดีๆพี่สะใภ้ของท่านก็คิดได้ว่า น้องสามีคนนี้ไม่ได้มีวิสัยเป็นคนหยาบโลนลามก และยิ่งไม่น่ามีความคิดสกปรกใดๆทั้งนั้นท่านจึงยอมให้หลวงพ่อเงินทำตามที่ขอ พอได้สัมผัสหน้าอกของพี่สะใภ้แล้วหลวงพ่อเงินจึงเกิดความกระจ่างในข้อสงสัยที่ยังติดค้างในใจ
นมสตรีกับ น่องที่ขานั้น จับแล้วก็นิ่มเหมือนเหมือนกัน มิได้แตกต่างเป็นพิเศษแต่อย่างใด
คำพูดของหลวงพ่อเงินนั้นแฝงนัยยะสำคัญว่า ท่านมิได้หลงไหลใคร่ได้ในเนื้อหนังมังสาซึ่งมีแต่ความไม่จีรังเป็นสรณะ ท่านจึงเลือกที่จะสละทางโลกมุ่งหน้าแสวงหาโชคชะตาในทางธรรมของท่านนับจากนั้นเป็นต้นมา
เมื่อหลวงพ่อเงินได้เลือกที่จะละทิ้งกิเลสทางโลกไว้เบื้องหลังและหันหน้าไปยังฝั่งธรรมะ ท่านจึงได้ตัดสินใจกลับไปบรรพชาอุปสมบทที่วัดตองปุหรือวัดชนะสงครามเช่นเดิมครับ
ท่ามกลางคำโมทนาสาธุของผู้ใกล้ชิดทั้งญาติพี่น้องและหญิงสาวผู้เคยเป็นที่รัก ซึ่งแม้จะถูกท่านหักหาน้ำใจด้วยการไปบวชตลอดชีวิต แต่ก็ไม่ได้คิดขัดขวางทางธรรมของท่าน หลวงพ่อเงินจึงอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้อย่างสบายใจโดยไม่มีห่วงกังวล แม้จะไม่มีหลักฐานระบุไว้ก็เชื่อกันว่า ผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับท่านก็คือหม่อมเจ้าพระสิงห์วราลังการหรือพระองค์สอนซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดตองปุในขณะนั้นนั่นเอง โดยหลวงพ่อเงินท่านได้รับฉายานามในทางธรรมว่าพุทธโชติ ซึ่งสื่อความหมายว่าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งโรจน์และโชติช่วงต่อไปในอนาคต
ภายหลังจากที่ท่านได้ปวารณาตัวเข้ารับใช้พระพุทธศาสนาหลวงพ่อเงินจึงได้ศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมอย่างเคร่งครัดอีกทั้งท่านยังฝึกวิปัสสนาธุระควบคู่กันไปด้วยครับและยังมีข้อสันนิษฐานไว้อีกว่าท่านได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆจากวัดตองปุแห่งนี้ไปมากพอสมควรครับ
วัดตองปุหรือวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารนั้น เป็นวัดโบราณขนาดเล็กสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างแน่ชัด เดิมเรียกกันว่าวัดกลางนาเพราะที่ตั้งของวัดอยู่ตรงบริเวณที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงรวบรวมชายฉกรรจ์ชาวมอญจากพื้นที่ต่างๆเข้ามาเป็นกองกำลังทหารในการสู้รบพม่า และให้ครอบครัวของทหารเหล่านั้นได้ตั้งหลักฐานอยู่กันรอบวัด พร้อมทั้งบูรณะวัดกลางนาเดิมเพื่อให้พระสงฆ์ชาวมอญได้จำพรรษาโดยใช้ชื่อวัดตามอย่างวัดตองปุซึ่งเป็นวัดที่พระสงฆ์มอญพำนักกันเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาและกรุงลพบุรี ส่วนที่มาของชื่อวัดชนะสงครามนั้นเล่ากันว่า เมื่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ทรงมีชัยเหนือพม่าในสงครามครั้งสำคัญถึงสามครั้งยังความสงบสุขให้เกิดขึ้นในชาติซึ่งเมื่อว่างจากการรบท่านจึงได้ปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นใหม่แล้วน้อมเกล้าถวายเป็นพระอารามหลวงในรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาพระองค์จึงทรงโปรดให้วัดแห่งนี้เป็นวัดสำหรับพระสงฆ์ฝ่ายมอญและพระราชทานนามให้ใหม่ว่าวัดชนะสงครามเพื่อตอบแทนคุณงามความดีและเทิดเกียรติคุณเหล่าทหารมอญและเป็นอนุสรณ์แก่สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถผู้นำกองทัพทหารมอญเหล่านั้น กล่าวกันว่าสมัยที่สมเด็จกรมพระราชวังบวรนำทัพออกศึกกับพม่านั้น ทหารฝ่ายไทยต่างคนต่างมีของดีของขลังจากอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือพกไว้ติดกาย ก่อให้เกิดการท้าทายและแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเพื่อทดลองเครื่องรางของขลังกันหลายต่อหลายครั้ง รัชกาลที่หนึ่งและกรมพระราชวังบวรทรงเห็นว่า ทหารบางส่วนมีความแตกแยกไม่สามัคคีเหตุเพราะมีเครื่องรางของขลังต่างๆเหล่านั้นพกไว้ จึงรับสั่งให้ริบของทั้งหมดแล้วทรงทำผ้าประเจียดเขียนยันเป็นอักขระขอมตัวอุณาโลม จากนั้นกรมพระราชวังบวรทรงทำพิธีปลุกเสกภายในอุโบสถวัดตองปุกตลอดทั้งคืน รุ่งขึ้นจึงนำออกแจกจ่ายให้แก่ทหารทุกนายเป็นเครื่องหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกองทัพไทยที่ใช้ผ้าประเจียดสีขาวเป็นเครื่องรางป้องกันภัยเหมือนกันหมดทุกคน และจะด้วยเหตุผลของความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือเพราะความเข้มขลังของผ้าประเจียดขาวลงยันก็มิอาจกล่าวได้แน่ชัด แต่กองทัพของสมเด็จกรมพระราชวังบวรก็สามารถปัดเป่าข้าศึกออกไปจากดินแดนไทยได้อย่างราบคาบแทบจะทุกครั้ง เรื่องเล่าทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า วัดตองปุหรือวัดชนะสงครามนั้นเป็นสถานที่สำคัญในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่อดีต ที่นี่จึงน่าจะมีพระภิกษุผู้มีอาคมแก่กล้าสืบทอดวิชาต่อๆกันมา จนกระทั่งถึงช่วงที่หลวงพ่อเงินท่านบวชเรียนและจำพรรษาอยู่ที่นี่จึงมีแนวโน้มว่า ท่านน่าจะได้ศึกษาวิทยาคมต่างๆมาจากอาจารย์เหล่านั้นบ้างก็เป็นได้
หลวงพ่อเงินท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามในช่วงเวลาเดียวกับที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เดินทางไปมาหาสู่เพื่อศึกษาหาความรู้ที่วัดแห่งนี้เช่นเดียวกันครับจึงมีข้อสันนิษฐานไว้ว่าพระเถราจารย์ทั้งคู่นั้นน่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่ครับ
สำหรับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนั้นท่านมีอายุมากกว่าหลวงพ่อเงินประมาณยี่สิบปี จึงมีบางแหล่งข้อมูลกล่าวว่าหลวงพ่อเงินน่าจะมีฐานะเป็นลูกศิษย์ของท่าน ในขณะเดียวกันก็มีบางกระแสกล่าวว่าพวกท่านแค่เป็นศิษย์ร่วมสำนักวัชนะสงครามกันเท่านั้นแต่ที่แน่ๆก็คือหลวงพ่อเงินท่านเป็นศิษย์ผู้น้องของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต แต่จะเป็นศิษย์โดยตรงหรือไม่นั้นยังไม่สามารถหาหลักฐานมาอ้าง